Here we go.
สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับสำหรับคันนี้นะครับที่พามารับชมเป็น CAB 4 1.9 เกรด L เกียร์ออโต้รุ่นนี้นะครับ ราคาที่ 149,000 บาทสำหรับสีขาว รุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด 3 สีนะครับมีสีขาวแบบนี้สีเทาและก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ คันนี้นะครับเป็นลูกค้านะครับพี่สุริยานะครับทำการสั่งจองออนไลน์เข้ามานะครับ แล้วสั่งให้จัด แต่งแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ แล้วก็มีสเปคคร่าวๆยังไงนะครับสำหรับสเปครถเนี่ยก็น่าจะมีหลายคลิปแล้วครับ แต่จะพาไปรับชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับ คันนี้นะครับ มีความพิเศษโดยการใส่ชุดแต่งนะครับ เอสสปอร์ตตี้ ตัวใหม่ล่าสุด นี่ครับกระจังหน้าสีดำตัดแดงแบบนี้นะครับ พร้อม มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โลโก้สีแดงครับนี่ครับ ลูกค้าที่ซื้อรถกับผมเนี่ยสามารถเลือกโลโก้ได้นะครับ จะเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ยก็จัดให้ได้หมดนะครับ นี่ครับด้านหน้า พร้อมชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับเป็นชุดเต็มแบบนี้ ติดตั้งให้แบบสวยๆเลยนะครับ ควบคุมการติดตั้งเองเลยนะครับสำหรับรถลูกค้าที่ซื้อกับผมทุกท่านนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเกรด L นะครับ เกรด L มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้สามารถเลือกได้เลย ติดตั้งนะครับ เป็นสติกเกอร์ฝากระโปรง นี่นะครับ ฝากระโปรงของตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนูนๆขึ้นมา นี่ครับ แบบนี้ ติดสติกเกอร์แล้วก็มีสติกเกอร์กันแดดด้วยนะครับ คันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ ที่จะ มีการติดตั้งสติกเกอร์กันแดดให้ เพราะว่าตอนนี้ของขาดตลาดนะครับ น่าจะมีรออีกประมาณ 2-3 เดือนนี่ครับสติกเกอร์ตัวนี้ ด้านบนนะครับ ก็จะมีการทำการ wrap หลังคาเป็นสีดำทั้งหมดเลยนี่ครับ สีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ นี่ครับ ติดตั้งครอบเสา อากาศให้ด้วยครับ จุดนี้นะครับ นี่ครับ คันนี้ค่อนข้างพิเศษเลยนะครับ ก็คือว่าได้สติกเกอร์นะครับทั้งคันเลย ตอนนี้ของหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ โลโก้แดงนี่นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับด้านหน้าในส่วนของ ด้านข้างก็มีการติดสติกเกอร์มาให้นะครับ เอสสปอร์ตตี้ เช่นเดิม พร้อมด้วยโลโก้ 77 แล้วก็ ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ส่วนของล้อแม็กนะครับ นี่ครับ เป็น 6 ก้าน สีดำขอบเงินแบบนี้ พร้อมน็อตล้อดุมล้อและคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินทั้งชุด มาพร้อมยางคาซึโนะนะครับ ขนาด ด้านหน้านะครับ 245 45 ขอบ 18 ในส่วนของล้อหลังก็เป็น 275 40 ขอบ 18 นะครับ โหลดหน้า 2 หลัง 3 นี่ครับ หน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้ว เน้นใช้งานไม่ต้องระวังมากครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปรับชมใกล้ๆอีกทีนะครับ นี่ครับ ล้อหน้ากว้าง 9.5 นะครับในส่วนของล้อหลังกว้าง 10.5 ครับ นี่ครับล้อหลังกว้าง 10.5 ติดตั้งสเกิร์ตนะครับ นี่ครับสเกิร์ตก็จะเป็นสีตามตัวรถเลย นี่ครับไปถึงด้านหลัง แบบนี้ มีสติ๊กเกอร์ในส่วนของสปอร์ตที่ด้านหลังอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ ถอดกันชนท้ายออกติดตั้งชุดสเกิร์ตเข้าไปนี่ครับ มีสติ๊กเกอร์ที่ฝาโปรงท้ายครับ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีกล้องมองหลัง ติดตั้งล็อกฝาท้ายเรียบร้อยนะครับตัวนี้ล็อกรถเนี่ยก็จะล็อกฝาท้ายให้ด้วย ในส่วนของไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นี่นะครับ ไฟเลี้ยวและไฟถอยยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับผม คือลูกค้าไปด้วยครับนี่ครับ คือลูกค้าไปด้วย อันนี้เพิ่งทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เลย มาถ่ายคลิปให้รับชมเผื่อลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจครับในส่วนของภายในเนี่ย เกรด L ก็ผมทำไปหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามารับชมอีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับ คันนี้แผงประตูเนี่ยปกตินะครับจะตรงนี้จะเป็นผ้านะครับตอนนี้เปลี่ยนติดตั้งเบาะหนังเดินสีดำเดินตะเข็บสีแดง แบบนี้นะครับแล้วก็ กระจกออโต้1บานตัวนี้เพิ่งติดตั้งฟิล์มเสร็จนะครับก็ยังไม่ให้ใช้กระจกนะครับมีปรับกระจก ไฟฟ้ามาให้1จุดสำหรับฟิล์มนะครับเรียกเป็นฟิล์มไฮคู ไหนเคยแจ้งไปครับออกกับผมเนี่ย ติดตั้งไฮคูให้ทุกคันนะเป็น ceramic black นี่ครับความเข้มอยู่ 60% ทั้งคันเลย นี่ครับภายนอกภายใน ก็เป็นฟิล์มตัวนี้ก็ ขับสบายครับ นี่ครับ 60% ทั้งคันเป็นฟิล์ม ceramic black นะครับ นี่ครับในส่วนของฟิล์ม เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บให้สีแดง แบบนี้นะครับ เกรด L ก็ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับปรับได้แค่เอนแล้วก็เดินหน้าถอยหลัง ทั้งชุดเลยนะครับก็ มีพรมนะครับพรมเป็น นี่นะครับพรมเป็นสี ดำเดินตะเข็บให้สีแดงด้วยนะครับ ทั้งคันนะครับติดตั้งไว้ทั้งคัน นี่ครับ มีช่องใส่ของมีอะไรนะครับ เน้นเป็นโทนดำแดงครับคันนี้ จะมีหมอนรองคอมาให้ด้วย พร้อมกับคาด belt นี่นะครับคาด belt ติดตั้งมาให้คู่หน้านะครับ ประมาณนี้เกรด L ก็ ด้านล่างก็ติดตั้งล็อกเทคมาให้ลูกค้าเรียบร้อยครับไปตัดสตาร์ทเมื่อ ล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยรถจะสตาร์ทไม่ติดด้วย อันนี้เปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันครับปรับดับไฟหน้าป้องกันเสียการทรงตัว ดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ กุญแจก็มีมาให้2ดอกเป็นแบบเสียบเหมือนเดิม นี่นะครับกุญแจ พวงมาลัยเป็นแบบมาตรฐานนะครับพร้อมมัลติฟังก์ชันควบคุมหน้าจอขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ นี่ครับมาตรวัดแล้วก็ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ ภายในก็เน้นโทนสีดำเกียร์อัตโนมัตินะครับตัวนี้เป็นเกียร์เดินหน้า 6 สปีดพร้อมเกียร์ถอยหลังนะสามารถเล่นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือว่าดันมาที่เกียร์ D และดันมาที่ตัวเรานะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เล่นเกียร์ได้นะครับ นี่ครับคอนโซลตรงกลางก็เน้นเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย เบรกมือนะครับแล้วก็ช่องเก็บของ ช่องวางแก้วครับ นี่ครับตรงกลางก็จะมีคอนโซลสามารถเปิดได้ครับตรงนี้ นี่ครับวางของได้นิดหน่อย ตรงนี้เป็นไฟขอทาง ด้านบนก็จะมีกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบธรรมดา ด้านบนในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเน้นโทนสีเบจทั้งหมดเลย มีช่องใส่แว่นนะครับมีไฟหน่วงเวลานะครับไฟตรงกลาง มือจับก็จะมีมาให้นะครับในส่วนของด้านบนทั้งหมด3จุดนะครับฝั่งคนขับจะไม่มีให้ นี่ครับ จะส่งด้านหลังครับ นี่ครับแผงประตู เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จเพิ่มเข้ามาเป็น Type C นะครับสำหรับเกรด L ตัวใหม่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับออกรถกับผมครับอีซูซุบางบอนเซลแมนนะครับสามารถมาพูดคุยกันได้ครับว่าลูกค้าเนี่ยต้องการแบบไหน step ไหนหรือว่าเอาไปใช้งานยังไงต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คุยกันได้หมดนะครับ นี่ครับสำหรับคันนี้เพิ่มความพิเศษด้วยนะครับ อย่างที่แจ้งไปเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ Facebook ชื่อเพจ isuzu บางบอนนะครับแล้วก็ YouTube ช่องนี้หรือว่าช่องทาง TikTok เนี่ยก็มี อัปเดตทุกวันนะครับเข้าไปรับชมกันได้นะครับ ลูกค้าออกรถแต่งกับผมแบบนี้ผมจะมี ถ่ายคลิปแบบนี้ให้ลูกค้าว่าเก็บไว้รับชมนะครับ นี่ครับโอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอีซูซุบางบอนเซลแมนมีรถทำการส่งมอบใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้รับชมกันนะครับนี่ครับรถมาลงทุกวันนะครับ อันนี้คือเดิมๆนี่ครับเดิมๆก็จะหน้าตาประมาณนี้สำหรับตัว L นะครับเกรด L นี่ครับเดิมๆ เมื่อแต่งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ